ด่วนอาจารย์บาสหลุดปากแล้ว กำลังซ้อมเพลงขึ้นวงนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะข่าวสารเกี่ยวกับทางอาจารย์บาสเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะครับผมเนาะแฟนคลับ FC ของทางอาจารย์บาสของทางน้องเบียร์พี่น้องหลายคน กำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับผมเนาะว่า อาจารย์บาสจะขึ้นวงใด น้องเบียร์จะขึ้นวงใด อาจจะไปขึ้นตอนใด อ่าอันนี้แฟนคลับ FC รอลุ้นกันอยู่นะครับผมเนาะซึ่งในกรณีของน้องเบียร์บ่าวอีสานได้เฮ็ดคลิปลงไปแล้วอ่าทางอาจารย์บาสก็เว้าถึงน้องเบียร์ว่า มีวงใหญ่นะครับผมเนาะอ่าที่อยู่ขอนแก่น อ่าติดต่อน้องเบียร์มา แต่ด้วยความพร้อมพี่น้องอ่าบ่ว่าจะเป็นร่างกายและก็สภาพจิตใจของน้องเบียร์ตอนนี้นะครับผมเนาะก็เลยยังไม่ได้รับปากนะครับผม อ่าซึ่งบ่าวอีสานก็ได้ลงคลิปไปแล้วผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับผมเนาะ ซึ่งเรื่องของอาจารย์บาสพี่น้องที่แฟนคลับ FC สงสัยนะครับผมอาจารย์บาสไปคุยงานที่จังหวัดขอนแก่นในวันนั้น อาจารย์บาสไปคุยกับวงไหน อ่าแล้วก็ที่อาจารย์บาสบอกว่า เอาเพลงเพิ่นมาแกะเนาะพี่น้องเอาเพลงเพิ่นมาซ้อมเพราะวง ที่อาจารย์บาสมีการพูดคุยกันอยู่นะครับผม อ่าเพิ่นเปิดฤดูกาลไปแล้วอาจารย์บาสก็เลยต้องมาแกะย้อนหลังนะครับผมเนาะเพราะ เพลงแต่ละเพลงเพิ่นยากว่าซั่นเด้อ่ายากคักเพลงแต่ละเพลงเพิ่นมีแต่เพลงยากๆอันนี้อาจารย์บาสเว้าในคลิปเลยเนาะครับผมอ่า ซึ่งจะเป็นวงใด เดี๋ยวพี่น้องไปฟังกันก่อนแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องพอจะเดาออกนะครับผมเนาะว่า น่าจะเป็นวงนี้อย่างแน่นอนไปฟังคลิปนี้ของอาจารย์บาสกันก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังกลับมาคุยกันต่อครับ
เวทีให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมกัน หลากหลาย มุมหลากหลายพื้นที่หลากหลายหมอลำหลากหลายคณะนะครับ เนาะเป็นการเปิดโลกใหม่ นะครับ เบิ่งไปหลายๆอัน นะครับ อีกบ่โดนบ่นานเด้อพ่อพ่อแม่แม่ก็สิ เพราะว่าผมใช้เวลาในการแกะเพลงจักหน่อยมันก็เลยโดน แต่บางคนก็โอ้คือนานเปิดตัวแท้ลูกหลา อั่น หล้าแกะเพลงเพิ่นอยู่เพลงวงเพิ่นมีแต่เพลงยากยาก ยอมรับตรงนี้เลยว่าเพลง วงนี้นะครับ เปย เปยเปยให้พี่น้อง วงนี้เพิ่นมีลูกแฝดครับ วงนี้เพิ่นมีลูกแฝด แต่เขาก็มีโซเชียลด้วยนะครับ บ้านเราก็สวยงามนะครับ โอ้ย สะออนพี่น้อง อยากให้มันแล้วอยู่ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ บ่ปีที่แล้วเราดวงขึ้นบักคักพี่น้องครับ ปีนี้ก็สมควรแล้วล่ะ ที่เราจะดวงตกนะครับ มันจั่งสมบูรณ์ สม สมบูรณ์แบบนะครับ มันบ่มีหยังดีไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราก็ต้องอยู่แบบนี้ล่ะนะครับ ทำใจไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ดวงขึ้นก็ต้องมีดวงลงพี่น้องนะครับ ใน ในห้องยายเลาก็มากวนให้ โอ้ย เลาเฮ็ดดีดีตั่ว ให้ค่าขนมเลาแล้ว บ่หลายพี่น้อง สิบบาทซาวบาท เพราะว่าหมู่ผมก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ คันมีหลายก็ให้หลายหั้นแหล้ว พอให้เลาได้ซื้ออั่นนั้นซื้อนี้กิน
ครับ เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง พี่น้องฟังแล้วพอจะเดากันได้บ่ว่าคือวงไหน ซึ่งผมเชื่อว่า มันมีบ่กี่วงดอกพี่น้องเนาะครับผมเนาะที่มีลูกแฝดเนาะครับผมเนาะที่ทางวงมีลูกแฝดอาจารย์บาสใช้คำนี้เนาะครับผมเนาะเพิ่นมีลูกแฝดและเพิ่นก็มีสื่อโซเชียลนำอ่าซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี พอจะเดาได้แล้วล่ะว่าวงใดนะครับผมเนาะแต่บ่าวอีสานก็ยังบ่ขอแบบเว้าชื่อวงเพิ่นกันแล้วกัน อันนี้เราก็ต้องรอความชัดเจนนะครับผมเนาะรออาจารย์บาสออกมาประกาศ รอทางวงเพิ่นออกมามาประกาศนะครับผมอ่าว่าอาจารย์บาสขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยเป็นการหลุดออกมาแล้วนะครับผมเนาะว่าอาจารย์บาสนำเพลงของวงนี้มาแกะอ่ามาเล่นนะครับผมเนาะอ่าเพื่อซ้อมอ่าเพราะในช่วงปิดฤดูกาลในช่วงซ้อมปิดฤดูกาลอ่าอาจารย์บาสยังบ่ได้ซ้อมเพลงนี้นะครับผมอ่าก็ต้องมีการเอามาซ้อมกันก่อนอ่าส่วนจะพร้อมเมื่อไหร่อ่าไปขึ้นวันไหนอ่ามีการประกาศออกมาตอนไหนวันไหน อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันล่ะพี่น้อง ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นวงนี้ล่ะ <laughs> เนาะครับผมเนาะแล้วก็เป็นวง อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิม อ่า ฟันธงเลย <laughs> อันนี้บ่าวอีสานเชื่อแบบนั้นนะครับผมเนาะว่าน่าจะเป็นวงที่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิม อ่า และวันนั้นอาจจะมีงานที่ละแวกขอนแก่นนะครับผมเนาะ และอาจารย์บาสก็ หรืออาจารย์บาสอาจจะแวะคุย อ่า ที่มหาสารคามก่อน แล้วมื้อนั้นก็เลยไปขอนแก่นนะครับผมเนาะ เพื่อไปกำลังใจน้องต้นน้ำ เพื่อไปกำลังใจทาง อ่า ทีมงานระเบียบ อ่า ในมือที่อาจารย์บาสกับน้องเบียร์ได้ลงคลิปที่ไปหาน้องต้นน้ำ ไปเยี่ยมเยียนน้องต้นน้ำ บ่าวอีสานมีความคิดว่าอาจารย์บาส อ่า เขาจะเห็นในคลิปนั้นอาจารย์บาสเข้าไปที่บ้านพัก บ้านพักที่หลังอาจารย์บาสเช่าไว้นะครับผมเนาะ กับทางแม่โดมแม่แก้มแล้วก็อีกหลายคน ที่จังหวัดมหาสารคาม อาจจะมีการเข้าไปพูดคุยหลังจากนั้นหรือก่อนหน้านั้นอย่างแน่นอน เพราะวงนั้นนะครับผมกะอยู่จังหวัดมหาสารคามเหมือนกัน และอยู่ไม่ไกลนะครับผมเนาะจากวงเดิมของอาจารย์บาส ซึ่งบ่าวอีสานจำได้ว่าเคยเคยเดินทางไปนะครับผมเนาะละแวกนั้นประมาณสองเทียอ่าครั้งแรกนะแค่แม่นเว้าไปพี่น้องก็คิดออกกันแล้วพี่น้องครั้งแรกอีหลาน้อยเฮารับเชิญนะครับผมเนาะอ่าบ่าวอีสานก็ได้มีโอกาสเดินเดินทางไปที่โดมที่พักเพิ่นคือกัน ซึ่งก็อยู่บ่ห่างจากอ่าบ้านแพงนะครับผมเนาะซึ่งบ่อยู่อยู่บ่ห่างจากบ้านแพงกะลองมาลุ้นกันพี่น้องว่าอาจารย์บาสจะไปขึ้นวันไหนนะครับผมเนาะและจะมีประกาศออกมาเมื่อไหร่พี่น้อง อันนี้พี่น้องก็รอลุ้นกัน แล้วนะครับผมเนาะคลิปเมื่อหัวค่ำพี่น้อง อันนี้เราก็ต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์บาสเพิ่นสู้ชีวิตอีหลีนะครับผม อ่า สู้ชีวิตจั่งใดวะติ ใครรู้บ้างว่าอาจารย์บาสเริ่มมาจากอะไรก่อนที่จะมาเป็นนักดนตรีพี่น้อง อันนี้บ่าวอีสานบ่ฮู้มาก่อนพี่น้อง ได้ยินในคลิปหว่างแลงเนี่ยนะครับผมเนาะของทางอาจารย์บาสน้องเบียร์ก็เลยป๊าดซัวเราสิได้มาเป็นนักดนตรี เราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับผมเนาะ นั่นก็คือแดนเซอร์พี่น้อง เดี๋ยวอาจจะมีคลิปที่เราลงรายละเอียดนะครับผมเนาะว่าทำไมอาจารย์บาสได้ไปเป็นแดนเซอร์อยู่กับเนี่ยพี่น้องวงที่อาจารย์บาสไปเล่นดนตรีให้ค่ำคืนที่ผ่านมานั่นก็คือรุ่งทิวา เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผมเนาะตอนนั้นอยู่กับใครบ้างอะไรแบบไหนยังไง เดี๋ยวบ่าวอีสานอาจจะเฮ็ดคลิปแยกออกมาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวโพด พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะอ่าการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอพี่น้องควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจอ่าคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ